จะไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำตัวทีละคนกันนะคะ เราชื่อปีใหม่นะคะ อายุจะ สิบสอง แล้ว ซึ่งปีนี้ไม่ใช่ คือเราเกิดเดือนธันวาแล้วแต่ว่าเกิดปี ห้าสอง นะ เกิดจะสิ้นปี คนนี้คือแม่ของเรานะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
แมวเหมียว
ชื่อแมวเหมียวนะคะ จะสามเก้าแล้ว ส่วนเด็กคนที่เสื้อเออไม่ใช่ ส่วนเด็กคนเล็กๆนะคะ เด็กคนเล็กๆผู้ชายชื่อว่าเคนคุงนะคะ เขาชื่อว่าเคนคุง
ประเทศไทย
ตุลานี้ก็ห้าขวบแล้วเนาะ ซึ่งเรามีช่องเป็นของตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ช่องเราก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มาแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ให้เป็นกำลังใจให้แม่เราด้วยนะคะ เพื่อการทำเพื่อการทำคลิปที่สนุกสนุกนะ บ๊ายบาย ไปละ